สวัสดีจ้ะวันนี้เดียมาแจกสูตรวุ้นกะทิอัญชันทำขายด้วยเลยนะคะสูตรเนี้ยวัตถุดิบน้อยแถมอร่อยฟินหอมกะทิหวานกลมกล่อมกำลังพอดีเลยค่ะถ้าพร้อมแล้วมาจดสูตรและดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะโดยเราจะเริ่มจากสกัดสีจากดอกอัญชันนำดอกอัญชันอบแห้งใส่ลงในถ้วยตามด้วยน้ำร้อน จากนั้นกดให้ดอกอัญชันโดนน้ำทั่วกันดีเลยค่ะ วันนี้ใช้สีจากธรรมชาติปลอดภัยแล้วก็ทำง่ายค่ะเรียบร้อยก็พักไว้ก่อนนะต่อมาเทน้ำลงในหม้อ ตามด้วยผงวุ้น ใช้ไฟกลางค่ะ คนให้ผงวุ้นละลายดีเลยนะ พอละลายดีแล้วใส่น้ำอัญชันลงไปค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี ขั้นตอนนี้ตั้งให้เดือดได้เลยนะ พอเดือดดีแล้วเทน้ำตาลทรายลงไปค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายดี จากนั้นนำไปเทลงพิมพ์ที่เตรียมไว้ค่ะ เทให้ถึงครึ่งหนึ่งของพิมพ์ ใช้ไม้ปลายแหลมจิ้มฟองอากาศออกเพื่อให้สวยงามนั่นเองค่ะ พอเรียบร้อยดีแล้วเนี่ยก็ทิ้งมาให้เซ็ตตัวนะต่อมาเราจะทำหน้ากะทิค่ะเทน้ำเปล่าลงในหม้อ ตามด้วยผงวุ้น จากนั้นใช้ไฟกลาง คนให้ผงวุ้นละลายดี ตั้งให้เดือดสักครู่ตามด้วยกะทิ จากนั้นคนให้เข้ากันดีได้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ ตัดหวานกันสักหน่อยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันดีได้เลยนะ ขั้นตอนนี้ลดไฟใช้ไฟอ่อน พอเข้ากันดีแล้วเนี่ยยกลงจากเตาได้เลยค่ะ นำไปราดบนวุ้นอัญชันที่เซ็ตตัวแล้ว ค่อยๆราดจนเต็มพิมพ์ได้เลยนะคะ เช่นเดิมเลยจ้ะถ้าเจอฟองอากาศก็นำไม้ปลายแหลมมาจิ้มออกนะ ทิ้งให้วุ้นเซ็ตตัวสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะพอเซ็ตตัวดีแล้วเนี่ยก็วัดขนาดตามที่ต้องการจะใช้ไม้บรรทัดวัดหรือว่าจะเป็นมีดยาวในการวัดก็ได้ค่ะ เรียบร้อยก็พร้อมทานแล้วค่ะวุ้นกะทิอัญชันสูตรนี้ทำง่ายทำขายก็เลิศมากนะหรือว่าใครเนี่ยจะทานคลายร้อนก็ดีไปหมดเลยค่ะกลิ่นหอมรสกลมกล่อมละมุนสุดๆเลยเมนูวุ้นสีธรรมชาติสลับชั้นกับวุ้นกะทิรสออกเค็มนิดๆดีมากเวอร์อย่าลืมแชร์สูตรและบอกต่อความละมุนนี้กันด้วยนะคะ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิวทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลยเจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ